คุณได้ยินไหม เสียงของคนพัทยา กว่า สามสิบ ปีที่ผมได้เห็นได้ยินความเจ็บปวดของคนพัทยา น้ำท่วม ขุดถนน ทุจริตคอร์รัปชัน ปัญหาเศรษฐกิจ โครงการทิ้งร้างว่างเปล่า การใช้งบประมาณที่ไม่มีประสิทธิภาพ เมืองที่ไม่เคยหลับ กลับเงียบสงัด คนตกงาน ร้านค้าเจ๊ง ปิดกิจการ บางคนก็จากไป ไม่ควรมีชีวิตใดต้องสูญเสีย คุณยังมองเห็นเมืองแห่งนี้เหมือนผมไหม นี่คือเวลาของการเปลี่ยนแปลง ผมอยากให้คุณเชื่อผม เราจะพลิกฟื้นพัทยาให้กลับมามีชีวิต ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงดีขึ้น เลือกตั้งกี่ครั้งก็ไม่เคยมีการเปลี่ยนแปลง วันนี้ผมพร้อมจะสร้างพัทยาอีกครั้ง พร้อมกับทีมงานที่จะเปลี่ยนโฉมพัทยาใหม่ และแรงสนับสนุนจากคณะก้าวหน้าที่มีประสบการณ์การทำงานการเมืองท้องถิ่นกว่า ห้าสิบ แห่งทั่วประเทศไทย ให้เราได้เข้าไปทำงาน เราจะทำให้พัทยาดีกว่านี้ แล้วพัทยาจะเป็นของทุกๆคนจริงๆ เชื่อในผม เชื่อในเรา เชื่อในคณะก้าวหน้า